ประตูบ้านใครมีติดโช๊คประตูแบบนี้บ้างครับ แล้วรู้สึกว่ามันมีปัญหาปิดเร็วบ้าง ปิดเสียงดังบ้าง ลองดูคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการปรับครับ ว่าทำยังไงมันจะปิดได้นุ่มนวลมากขึ้น โดยปกติแล้วอันนี้เป็นยี่ห้อของ Hafele นะครับ มันก็จะมีที่ขันอยู่2ตำแหน่ง ตำแหน่งที่1ครับ อันบนก็คือเขาจะเขียนไว้ว่าเลข1ก็เป็นเรื่องของความเร็วในการปิดประตู อันที่2นะครับ น็อตอันล่างก็จะเป็นในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับ อันนี้ก็ลองมาไขให้ดู มีความรู้สึกว่าตอนปิด ยิ่งถ้ามีลมแรงลมมาช่วยด้วยก็จะทำให้ประตูยิ่งปิดดังขึ้น ก็ลอง ขันตามเข็มนาฬิกาดูนะครับ โดยเน้นไปที่อันล่างก็คือหมายเลข2 เมื่อปรับแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันนุ่มนวลขึ้นครับ เผื่อใครอยากจะลองไป แก้ไขปรับปรุงโช๊คประตูดูนะครับ ถ้าอยากได้สาระและความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ และสาระความรู้ดีๆ ขอบคุณทุกท่าน